ในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุบวก สามจุดห้า ไมโครคูลอมบ์เป็นระยะ ยี่สิบ เซนติเมตร จะมีค่าเท่าใด จากนั้นนะคะให้เรามาแทนในสูตร K Q ส่วนด้วย R กำลังสอง ก็จะได้ เก้าคูณสิบกำลังเก้าคูณด้วย สามจุดห้าคูณสิบยกกำลังลบหก ส่วนด้วย ยี่สิบคูณสิบลบสอง แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอา เก้า นี้นะคะมาคูณกับ สามสิบห้า ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็เอาตัว เก้า ยกกำลังเก้ามาลบกับยกกำลังลบหกก็จะได้สาม ก็สองยกกำลังสองก็ได้ลบสี่ อันนี้ก็จะได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า ส่วน สี่ร้อย คูณด้วย สิบ ยกกำลังสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลังสี่ จากนั้นนะคะเราก็เอาตัวนี้มาหารกัน ตัวนี้หารกันก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็เอายกกำลังสามกับยกกำลังสี่มาคูณกันก็จะเป็น สามลบลบสี่ก็จะได้เป็น สามบวกสี่ก็จะเท่ากับ เจ็ด ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการย้ายจุดนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า เพราะว่าศูนย์หายไปสองตัว